การมือใหม่นะครับที่จะเริ่มปลูกมะเดื่อฝรั่งควรเลือกต้นพร้อมปลูกนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นต้นพร้อมปลูกจากการ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องมะเดื่อฝรั่งเช่นเคยนะครับ ก็ไหนๆวันนี้ ฝนตกนะครับไปไหนไม่ได้เราก็มาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ มือใหม่ ควรจะรู้นะครับ ก็ ยังอยู่ที่ เรื่อง การ หากิ่งพันธุ์มาปลูกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ มะเดื่อฝรั่งนะครับก็เท่าที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่า มันค่อนข้างที่จะ ตายง่ายนะครับบางทีปลูกอยู่ดีๆ เป็นต้นเรียบร้อยแล้วนะครับมี งามดีแล้วอยู่ดีๆก็เหี่ยวไปดื้อๆนะครับก็มีหลายสาเหตุนั้นก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งแต่ที่จะมาคุยกันวันนี้ก็บอกให้รู้ว่า มะเดื่อฝรั่ง ปลูกมะเดื่อฝรั่งเนี่ยนะครับมันไม่แน่นอนมีความเสี่ยงสูงนะครับ บางทีจะตายดื้อๆบางทีก็เหี่ยวดื้อๆ เห็นอยู่งามๆดีๆยิ้มแป้นเลยครับพอรุ่งขึ้นอีกมา อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ไปซะแล้วยอดเหี่ยวโคนเน่าแล้วก็ หลายสารพัดนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ เรื่อง การ เลือกนะครับ การเลือกกิ่งพันธุ์ที่จะมาปลูกไม่ว่าจะเป็นแบบ ต้นพร้อมปลูก กิ่งตอน ก็แล้วแต่นะครับ ก็คงพูดเป็นแค่สองเรื่องนี้นะครับ เรื่องไอ้กิ่ง ชำ เอาซื้อกิ่งสดมาชำนี่คงไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่า มือใหม่เนี่ยค่อนข้างจะขอแนะนำไว้ค่อนข้างจะยากนะไม่ใช่ว่าทำให้หมดกับพูดให้หมดกำลังใจนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าชำนาญแล้วก็เอาได้ครับแต่ผม บอกตรง ยอมครับเรื่องเกี่ยวกับการชำเนี่ย เคย หายไปเยอะแล้วครับ บางชุดนี่ ซื้อสั่งเข้ามาเป็นร้อยกิ่งนะครับกิ่งชำเนี่ยเสร็จแล้วชำมันรอดประมาณ 5-6 ต้นนะครับไม่ถึง 10% นะครับก็เลยท้อไปหลังๆนี่ก็ไม่เอาละ เปลี่ยนเป็น ไม่กิ่งตอนก็ต้นพร้อมปลูกนะครับถ้าอยากได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการเลือกต้นที่จะมาปลูกหรือกิ่งตอนที่มาอนุบาลได้ปลูกเองเนี่ย ควรจะเลือกลักษณะไหนนะครับไปดูกันครับ ครับวันก่อนเรามาคุยกันแล้วว่า
การมือใหม่นะครับที่จะเริ่มปลูกมะเดื่อฝรั่งควรเลือกต้นพร้อมปลูกนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นต้นพร้อมปลูกจากการอนุบาลกิ่งตอนกิ่งชำหรือ เสียบยอดติดตาอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องเลือกต้นที่มันสมบูรณ์แข็งแรงนะครับทีนี้มาดู ถ้าเรา เอาที่กิ่งตอนก่อนถ้าเราจะเลือกซื้อกิ่งตอนเราตัดใจแล้วว่าเราจะอนุบาลเองนะครับถ้าเลือกซื้อกิ่งตอนนะครับขอแนะนำนะครับ ว่า เอากิ่งที่มัน เลือกกิ่งที่ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับเนี่ยมีตาเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ มีตาเยอะๆครับ ราคาอาจจะ สูงกว่ากิ่งตอนที่มันสั้นๆตาน้อยๆสักไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ย กิ่งยาวๆหน่อยนะครับอย่างน้อยก็สัก 30-40 เซนนะครับอย่างกิ่งนี้ เพราะอะไรครับเพราะว่า เราต้องการที่จะ ลดความเสี่ยงนะครับอย่างกิ่งตอนเนี่ย ถ้าเราซื้อมาแล้วอนุบาลไม่ดี อาจจะเน่านะครับแล้วก็ตาย ใช่ไหมครับแต่ถ้า เราเอากิ่งที่มายาวหน่อยนะครับอย่างเงี้ย แล้วเรา พอมีฝีมือ ในการติดตาหรือเสียบยอด ก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถที่จะ ตัดแค่นี้นะครับยาวแค่นี้เราก็ตัดไปแค่นี้นะครับอันนี้ปล่อยไว้พอมีรากและอนุบาลต่อส่วนด้านบนที่ยาวๆเหลือนี่เราก็เอาไป เสียบยอด หรือไปติดตาต่อที่เรามีได้นั่นเท่ากับลดอัตราเสี่ยงการอนุบาลตัวนี้ถ้าเผื่อไม่รอดนะครับ หรือ ถ้าอนุบาลแล้วรอดนะครับเราก็ ป้องกันไว้ก่อนพออนุบาลแล้วรอดปลูกแล้วอาจจะไม่รอดก็ได้ หรือเผลอแป๊บเดียวอาจจะตายก็ได้เราก็สามารถที่จะตอนได้กิ่งหนึ่งแค่นั้นเนี่ยมีกิ่งยาวอันนี้อนุบาลแล้วออกรากดียอดแตกดีพุ่งแล้วนะครับ เราก็ตอนตรงนี้สักต้นหนึ่งนะครับก็จะได้อันหนึ่งลดความเสี่ยงเพราะถ้าเกิดข้างล่างตายอย่างน้อย ตุ้มตอนเรายังอยู่ใช่ไหมฮะมันก็สามารถที่จะ ออกรากแล้วก็ เอาไปแทนข้างล่างได้นะครับ นี่อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับ กิ่งตอนนะครับ ครับสำหรับต้นพร้อมปลูกก็ ไม่แตกต่างกันนะครับเลือกต้น ที่มีกิ่งเยอะ อันนี้เราไม่พูดถึงความสมบูรณ์ของรากถึงอันนั้นไปแล้วนะครับเราพูดไปแล้วแต่พูดถึงว่า ต้นสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่เราควรเลือกต้นที่มันมีกิ่งเยอะหรือกิ่งแก่นะครับอย่างเงี้ย ทั้งต้นพร้อมปลูกที่จากการ อนุบาลจากกิ่งชำ หรือกิ่งตอนอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือ จากต้น จากเสียบยอดนะครับอย่างต้นนี้นะครับถ้ารื้อต้นนี้มานะครับเห็นไหมครับกิ่งตัวนี้แก่แล้วนี่ก็แก่ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มเราก็ตัดตรงนี้ก็ได้ ตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาด้านบนเนี่ยที่แก่ๆเนี่ยไปชำก็อาจจะงอกมาอีกนะครับ หรือข้างบนนี้ เราสามารถที่จะตอนได้เลยใน2กิ่งนี้ ตอนได้เห็นไหมครับ ระหว่างที่อยู่ในกระถางเนี่ย ตอนเข้าไป อันนี้มันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราตัดนี่ตัดนี่รับรอง 100% ว่าถ้าตอดี รากสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องแตกตรงนี้มาอีกนะครับแตกกิ่งมาอีกให้เรานะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสที่จะสูญเสีย ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับสำหรับ ต้นพร้อมปลูกที่เรา มีกิ่งแก่แล้วก็กิ่งเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้กิ่งเดียวละถ้าเราตอนนี้ตอนนี้นะครับ หรือตอนนี้อีก นี่พูดถึงเสี่ยงน้อยสุดครับตอน3กิ่งก็ได้3กิ่งละไม่พูดถึงเรื่องเอาไปชำอาจจะไม่รอดนะครับ พอตัดนี่ตัดนี่อันนี้เดี๋ยวแตกมาอีกนะครับนี่ง่ายๆครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้แต่ที่สำคัญก็คือ เรา จะต้องขยายพันธุ์เป็นนะครับ สักอย่างหนึ่งนะฮะ ที่ผมเคยแนะนำไปแล้วคือการตอนนะครับ ดีที่สุดนะครับ ก็ ถ้าใครเริ่มปลูกมะเดื่อฝรั่ง หรือคิดจะปลูกมะเดื่อฝรั่งนะครับ เป็นงานอดิเรกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ ฝึกเลยครับ ฝึกตอนกิ่งก่อนอันดับแรก นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังครับ สำหรับ คลิปนี้ผมก็คง มีเรื่องฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ